แม่นหยังอีกเนาะ
เดี๋ยวระวังแม่แก้มด้วย
จ้ายังว่า
สวยก็มูใน
ในไล่บ่ลูกสวยกว่าหมู่ในไล่มาสั่งว่าเออเออเออ
นางเอกสามคนสี่คนของสาวหน่อยนี่ก็บ่สู่เลย
มาให้พี่วัดไหน
ยิ้มเลยจ้า
ปัดโชหันมาทางพี่น้ำเออยิ้มมาทางพี่น้ำเออโอ้โอ้
อย่าเฝ้าว่าสั่นว่าหันเบิดว่าสั่น
ยังมาทั้งหมด
บ้านเบิร์ดเดย์บ้านแล้ว
ยังเขาไอเสียได้ป่ะ
ว่าไม่หันดิบ
เอาหน้าเอกสุปล่าออกมือซ้ายล่าออก
นางเอกออกแม่ล่าออกแล้วบัดนี้นางเอกก้อยบัดนี้
ติดล่าตอนนี้ละ
หมายถึงให้เพิ่นล่าออกว่าจ้ะ
ตอนนี้จะออกเอง
เมื่อเช้าออมแอมอยู่ไม่ได้ต้องลาออกด่วน
พระเอกวัดทนไม่ไหว
แทบช็อก
ชอบช็อก
ปัดจักซีแล้วนี่ลิขยิกเนี่ยสามว่าเป็นซีหรอบอก
ลิกิก
โอ้โห
ใครอยากโดนนุ่งอิงบ้านใครอยากโดนนุ่งอิงแต่งหน้าให้บ้านนี้
ปากสั้น
ประกาศเบิ้ง
แต่งหน้าเสร็จแล้วต้องทำอะไรถ่ายรูปหรือเปล่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปมา
เอาไปโชว์
อันนี้เอาของพี่วัดนี่ใช่
ถ่ายรูปแล้วก็ต้องโพสนะไม่ต้อง
ถ่ายรูปอ่ะยืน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 ต้องยืนต้องยืน
แล้วก็ทำปาก
ถ่ายรูปเดี๋ยวเออเดี๋ยว
มันคือยากเนี่ย
มันเป็นสร้างมันเรียก
เออเออเออ
เรียกปาก
เออยืนขาเป๋น้
อะไรนะจึ้งจึ้ง
จึ้งจึ้งอีกลูกจึ้งอีก
ำจึงอีกแล้วนะ
จึ้งอีกลูกจึ้งอีกสีหน้าสีหน้า
เออ
อีกนิดนึงแรงบ้าง
หน่อยไม่เป็นอย่าง
โอ้ยคำว่าแนวกล้องแนวกล้อง
แนมกล้อง
อันนี้ลูกศิษย์ผู้แองจีเลยเนี่ย
เออ
ทำดีๆแบบสวยๆแบบ
เออ
เอาเงิน
เงยเงย
โอ้ยคนไทยเนาะ
เงยคอ
อ๋อเงยก็เงยเงยก็โอ้ย
แก้ม
หัวขังมาเนี่ย
อาจารย์แม็กกี้มาแล้ว
แรงเงยคอ
ผมไม่เงย
ไทยปนลาว
เอาพอดีเอาพอดี จึ้งปาก
จื้อปาก
จื้อปากจื้อปาก
เชื่อว่า
จื้อแบบสุด
โอ้ยกระไดไอ้ปอบเลยก็ว่า
เมืองเนี่ยเปียง
กูประกาศบังโจก
เลยโพสต์เลย
อย่าเบิ่งเข้าห้องน้ำเด้อ
นี้พบกับพระเอก
พ่อกับแม่
ขอบคุณช่างแต่งหน้า
พ่อกับแม่คอยสูหูบ่เนาะมันลำบากจัง
ขอบคุณอุ้งอิงซาลอนเหรอ
แต่งหน้าโดยผู้หญิง
ชาลอนจังไหนบิวตี้ตัว
สวยต้องกระจก
เจบี้
ให้เป็นอย่างอีก
เสีย
เจบี้
รู้สึก
เจบี้
รู้สึกมั่นใจ
อร่อยมาก
ลิงก็กินบักเขียบก็ไปกินบักเปล่า
ผู้หญิง
น้องเลี้ยงมาเด้อกิน
ตำมักเมา
บักเมา
รู้สึกมั่นใจขึ้นมาไหมคะ
แม่หรือไม่มันสนุกไหม
จะลงไป แต่ง
ทำไมสนุกอีกบ่
นี่เราคุยกันแล้ว เราคุยกันแล้วตลกนะ ตอนอันนี้
เออปล่อยเหยียบตีน
ตอนประมาณ7 โมงเช้า
โอ้ยเขาเก็บให้แล้วแพ้
นั่นแหละ
ขอบพระคุณช่างแต่ง
เอาไหม
คนไหวเพชรบ้านแพงเดี๋ยว
ล่าสุดพูดเอง
พี่
เป็นยังก็ดีใจ
เล่นตลก
นั่งเต้นนะ
คือสิพ่อใจข้างนอกหัว
สร้างพูดเองพ่อ
สร้างโคตรเอง
วันนี้ไลฟ์สดเจอกันค่ะ ขอบพระคุณ
อะไรบางรูปคนอะไรจะคอมเมนต์เนี่ย
หญิงเพชรบ้านแพง
บอกโคตรหัน
ถ้าเบิ่งว่าจิ
โอ้ยขันใครดี
เลื่อนเลื่อนรีเฟซรีเฟซพี่วัดรีเฟซ
เออรี
เก่ง
เข้าหน้าตัวเอง
สม
เนี่ยเจ้าว่าสวมยุดใส่เสียบพอดี
มีดอกก็โคตรหันเลย
พอเสียบบ่ได้เด้เนี่ยบ่ไปจูกินเด้
พี่ว่าก็ต้องอะไรอันนี้เด้อ มาจะดีก็ยังเหลือไม่เห็น
ว้า เออเอา
เอาแล้ว
มาหลอกกันคักแม่แท้
แปมโดนแล้ว
แต่ง
เอาแก้มเลยดิ
เอาละเขาว่าไปหรอก
อย่ามันไป
นี่
อย่ามันหนี
เพชรปากสิ
เออ เอาเลย
เอาปากจื้อ
กิโมโน่
ยังก่อน
สาวญี่ปุ่น
ลงนะ
ปากสาวญี่ปุ่นเร็ว
โจ
พ่อโจ ถามหาพ่อโจแล้ว
อันนี้เขาจบมาจากปารีส ปารีส
มึงก็เฮ็ดน้องคัก
ต้องลงพื้นน้ำมันพืชก่อนไหม
เร็วเร็ว
เจ้าจิรักหนาบ่
บ่เขาไล่นี่เลย
ตอมใหญ่ลองไฟ
ของวัดโอเคอยู่นะแต่ลองดูของ
เดี๋ยวเราต้องลงพื้นก่อน
บอยุติปาก
มือปิดปากไว้พอ
โอ้ยยิ้ม
เออ
อดมือมาไหนเหรอ
มันเฮ็ดแม่จู
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
น่ารักอ่ะ
สวยขึ้นแล้วอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีช่าง
แทบซอฟ อีบัตรเป็นจู
มึงเป็นยักษ์แล้วมึงเป็นแก้วหนามะ
โอ้ยักษ์เหรอโอ้นี่นะ
เออ เขาเป็นยักษ์
ยักษ์เลยแต่งยักษ์เลย
ยักษ์เนาะ
เขาจะไปออกฉากเป็นยักษ์เร็ว
เขียนได้เลยล่ะเขียนอยากว่าเป็น
ๆเห็นไปตามจินตนาการหนูเลยค่ะ
ยักษ์ในแบบหนูไง
เร็ว
เออ
หนูเป็นช่างแต่งหน้าแล้วนะลูก
บอพี่สิบเรา
เออ คิ้วดังไว้
จินตนาการของหนูเลย
อาชญากรรมหมดทูนี่
เอ
เออโอ้ยน่ากลัวมาก ยักษ์
ไม่ได้ได้ได้
ได้อยู่นะ
เฉยๆเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนกันอึ๊บ
เอาดีๆลองป้าลองผืนมันก็รู้หรอกพวกเรา เอามันใส่ลองผืนมาสิ อุ้ยน่ากลัว
เอาอุ้ยจำกันอยู่เด้อว่าไป
เอาคือ
เออได้อยู่
เดี๋ยวคือตีหมาเถอะ
พยาบาลเป็นอย่างก็ปล่อย
ให้มึงเบา2 นาทีเร็วๆหมดเวลาค่ะ เอาต่อ
เดี๋ยวที่ยังมันละ
อันนี้
ใจเห็ดน้องคัก
ซอยผู้ซอยแพทย์บน
เออคิ้ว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 
เดี๋ยว
คิ้ว
หยุดตัว
เออ
เดี๋ยวยังหังเลยค่ะ
คิ้วคิ้ว
มึงมาลางกูกับมาลาง
คิ้วคิ้วคิ้ว
บอบอล่างเอานี่ไล่เขาไล่
เป็นยักษ์เป็นยักษ์เป็นยักษ์
เดี๋ยวรูปไร้ล็อกมือออก
เอออุ้ยน่ากลัวอย่างนอกบ้านนี่
ชิวชิวชิว
ภูเขาไฟป่ะล่ะ
เออเออ
โอ้
เออ
อันนี้
เออ
รู้ไหมนี่นะอะไร
หน้าอะไร
น่าจะ
เขาบอกว่ามาไล่ตรงเขาเลย
เออมาไล่ตองเขาดิ
มามีมามีดูลูกสาวตั้งใจทำงานมากเลยดูมามี
มามี
อย่าปาก
อย่าปากความ
จะคืน
แต่ว่าขุมตายังไม่เหมือนยักษ์เลยนะ
เขียวเขียวได้ลูก
คิดพ่อระบายสีตอนเด็กหน่อยได้ปะ
พี่ปอมแปมพี่คิ้วเลยวะ อันโคตรคิ้วเลยไหนผู้นึงดึงหัวไป
มองหมดแล้ว
เอาอันให้ล่ำเป็นยังด้วยไปยังก่อน
โอ้ยโอ้ยแทบซอก
ว่าโดนค่ะจีว่าโดน
บอค่ะ
ของแปมจ้า
โอ้ยปุ่นน่ะ เออ
งานเข่าแล้วเมื่อไรต้องเข่าแล้วเนี่ยนี่
อันสร้างแต่ง
เคียงสำอางล่ะ
อยู่ไปใส่โน้ตเส้นอื่นอ่ะ
เมื่อตาก็จะดัด เอาเร็วเร็ว
ท่านแล้วท่านแล้ว
ดัดขนตาหาแล้ว
มาตั้นแล้ว
คุณหมอจัดการ
เอาเลยค่ะ
โอ้ย
พ่อโจ้ยอุ้งอิงพ่อ อุ้งอิงเงิน
ว่าเป็นยังมีซองใหญ่อยู่ไปใช่แล้วล่ะ ไปลงคลิปแล้ว
ไปลงคลิปแล้วรักงานเลย
เอาสีใดดีโทนใดเนาะ เอาสีที่มันสดๆลูกเพราะว่าแบบต้องสดใสไงต้องเอาสีสด
สีดำลูกสีดำมันสดๆเลย
ๆเนาะดำสดๆ
สีดำจังในสีสด
ลงสีแดงเขาก็ผิวเราไปหมดไหม
หมายถึงว่าผิวเลยมัน
หมายถึงว่าผิว
มันสากมันเหนือถ้าแบบนี้มันก็ติดสี
เอาสีขาวๆเลยบอกสีขาวๆมันจะขาวบอก
แบบยังไงก็ได้แบบว่าให้พี่ดูเป็น เพื่อนมันยังไงโทนเข้มแข็ง
เอาอีกกระปูนมา
มันก็มีสีแดงคักๆเนาะ
เนาะ
ลิปสติกเดี๋ยวหนู
ลิปสติกใส่เลยลูกลิปสติกใส่เลย
ลิปสติกนั่น
เออลิปสติกใส่เลยได้ออกง่ายง่าย
นี่คุณผู้ซอยคนสีเฮ็ดให้เบิ่งนี่
เอาไปดมจ้ะ
ห่วยอยากได้บ่แม่นแมว
อยากเกี่ยงคือมีคนดัง
เอา ยักษ์ ตัวใหญ่ก็ต้องจมูกใหญ่เด้
แสดงว่ากินเลือดคนมาสดๆนั่นเนาะปากไหมสีสวยมากเลย
ปากแดงใจวาย
เออดูสิ
สะอ่อน
ไม่
อันนี้ฉีดยาซาไปจ้ะ
เดี๋ยว
โอ้ยปากสวยมากเลย
คือบ่ให้สร้างเห็ด
เออ
ยุทธซอยเพิ่นเรียนมาตั้งแต่
เรียนมาจากปารีสคุณนั่นนี่
บ่ทันนี่มันหอดเวลาขึ้นห้านแล้วต้องซอยกัน
เออเมียน
สวยมากเลยดูสิ
เออ
คนหาอาบน้ำด้วยมัน
อาบน้ำดีแล้ว
เจ๊แม่นเขาเฮ็ดเป็นจั่ว
ได้ปะ
ได้มาก
ได้กระดอ
ระดับพระเอกกับ มันหน่อยมันกะอีหยังมันก็เล่น
เอาไปประทานบอ
มันก็เล่นเหมือนตาญาติหน่อยเอาดีๆนะมันออกมาคือยาขมุงคีแบบสวย
อาจารย์
เดี๋ยวเนี่ยไปนี่มาคือแมวเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวมันมามันพอจุกถ้าผมก็เป็นอีกนั่น
คือยังกับพ่อ
นี่แม่ของเชี่ยไหม เดี๋ยวพยากาศใช้คิวต่อไปเนาะ
บ่ทันแล้วมันหอดย่ามสิไปขึ้นห้านแล้วนี่
เออ
อาจารย์แจ็คกี้มาแล้วจ้า
เอาคือไม่งอ
รู้แล้วเขาต้องเฮ็ดซี่หลายๆซี่แบบ
เออ
เออเออเออ
ไปจ้าจ้า
โอ้ยิวสามี
มีหัวทางยี่ผมมาดิ
พี่วัดทำช่วยกันสิ
เออนั่น
ยางมันมี
เรียงนี่ไปเป็นนางเอกเอาดีๆเรียงนี่ไปเป็นนางเอก พี่บัตรกับลาบอก
ครับเต็ง
กับพี่วัดเป็นนางเอก
พี่น้องเด้อ
พอดีแล้ว
ผมปาก
ประกาศไปยัง FC น้องอิงนะคะวันนี้ไล่คนนำท่วมค่ะแต่ว่าดูช่วงนั้นนู้นน่ะสิพี่กิฟก่อนนำท่วม
นู่นอาจจะเป็นผู้ประสบภัยที่
เป็นประตูไพ่ไปแล้วค่ะ
ฉันกับเธอเนี่ยออกจากหูมาใหม่ๆนี่
หนูก็พี่บัตรออกพร้อมกันค่ะ หมายถึงว่าออกจากวงเดี๋ยวพอ
ดนตรีเชิดต้องมาแล้วตอนนี้
ลูกพ่อนา
ดนตรีมาเชิดฉันเชิดเอง
มองกล้องแน่
3 4
ทุกคนเป็นอย่างที่รู้สึกหัวเราะ
เอาอารมณ์ดีมีความ
นั่งยักษ์โหดไล่ค่ะนั่งยักษ์เป็นคนโหดไล่บ่ได้สิมาเห็นหัวเราะนะ
เอาตามองกล้องอย่ามองตามมองสูง
อันนี้ยักษ์คิ้วอยู่ตา
เขาบอกหยังกับเจ้าแม่นเสียความเขา
หนูเป็นคนเสียคนง่ายจะมี
บอสบอสมาเลยครับบอสบอสมาแล้ว
ว้ายพ่อใหญ่ พ่อมาเบิ่งนางเอกนี่นางเอกไอ้มือนี่
พ่อรับก็จะตะลกขาดบ่
พ่อพ่อมาดิพ่อ
เอาคือปล่อยขางนี้ไว้
ทางใดเอาหลบ
เอาขึ้นเออเอาขึ้น
แกออกไหม
พ่อต้องหาพ่อโจบอกว่าอุ้งอิงบอกแกเท่งเดี๋ยวพี่พ่อ
นางเอกไล่นี่แม่
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้เส้นนี้คลิปหน้าบอกกันไหมค่ะสวัสดีค่ะ
ตามันเลย